ด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นตัว กระจังหน้านะคะ FORD นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ เป็นฟอนต์ V6 นะคะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ทรง C-cam นะคะ มาพร้อมซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วปักหมุดสีเงินนะคะ แม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็ก ยาง all terrain นะคะ ขอบ 18 นะคะ ลายแวมไพร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายขีดเงินเท่ๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมันก็ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ ไปค่ะสำหรับด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเหมือนได้ทำการนะคะ ครอบ เบ้ามือจับให้ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะ พร้อมกัน สาด4ชิ้นนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบ เลือกขนาดเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้หนูก็ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ พร้อมอักษรอะคริลิกสีดำด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็ได้ทำการติดตั้งมาให้นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวครอบฝาถังของเราด้วยนะคะ สำหรับรุ่น XLS ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบคันนี้เลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ รับรถคันนี้นะคะ เพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะแหม่มให้ไว้ด้านท้ายคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อทักเข้ามาสอบถามข้อมูลแหม่มเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สาธุ 99 ไปด้วยกันนะคะ รับรถวันนี้เพียง 39 ใบเทาเท่านั้นค่ะ คันนี้เท่ไหมคะ รับรถ 39 ใบเทาค่ะ บ๊ายบาย